เอียยูโรเจ้ามาจดทะเบียนสมรสกับอัน ผัวเจ้าเด้อเอีย <laughs> มันเท่าเทียมกันแล้วเด้มันเท่าเทียมกันแล้วสามารถจดได้แล้วนะฮะเออหาครูมาจดเด้อเจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งเจ็ดล้านดวงใจนะคะ อัน น้องหยาก็บอกว่าอันยองเซโย นะฮะ พากันกินข้าวไปเนาะนะคะพี่อ่าพี่โซดาก็ว่าสวัสดีค่ะน้องหยา นะฮะขอบคุณทั้งเจ็ดล้านดวงใจนะคะข่อยมาหายอดวิวน้ำเพื่อนพี่น้องยอดวิวข่อยเสียไปใช้เมิดบุเออนะคะยอดวิวเสียเมิดน้องหยา จะหายไปทั้งใด แต่หัวหายนะฮะ ขอบคุณเด้อขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะคะ ป้านกแม่ นกมันก็เก่งเนาะนกมันก็บินมาตอมอันนี้เนาะ พี่โสดาครับสวัสดีน้องยาพี่ละไมสวัสดีจ้านะสวัสดีพี่ละไมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพรพาหัวใจบวกบวกนะคะจากพี่ละไมนะคะพี่สาวหรือว่าพี่หนิงนะคะพอจำได้ว่าพี่สาวชื่อพี่หนิงนะคะพี่ละไมนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่หนิงเด้อนะคะน้องหยาก็บอกว่าอ๋ออันยองอาเซโย นะคะน้องหยาก็อะไรมาสั่นน้องหยาก็พี่พรนะคะ อะไรเสียมาสั่น <coughs> อีหยังเสีย อ๋อวิววิววิว <laughs> วิวเสีย <coughs> โอ้ยเนาะ <coughs> น่าเบื่อให้น่าเบื่ออันลำคอ เบอร์เธอเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านพี่เป็นตะยูบ้านน้องยานะ ยามมื้อแลงกับหมองออกกำลังกายนะคะ จักหน่อยเพิ่นสิถมเนี่ยเนี่ยเนี่ยด้านหน้าบ้านในเพิ่นสิถมได้นี่เป็นสระได้น้องยาแต่กี้มันมีน้ำโอ้ยงามนะคะเหลียวไปนี่น้ำนี่แบบเขียว งามนะคะพี่หญิงอ่ะพี่หนิงก็ ให้หัวใจกอดกอดขอบคุณพี่หนิงนะครับขอบคุณพี่หนิงเด้อนะครับพี่ละไมหรือว่าพี่หนิงของเรานะฮะ <coughs> ขอบคุณทั้งห้าล้านดวงใจนะขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พรพระหน่อยนะคะพี่ๆจ๋า ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณ พี่สาวยูโรนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ละไมหรือว่าพี่หนิงขอบคุณน้องหยานะฮะ เดี๋ยวจะฟ้าวเด้อ น้องยาว่า หลายคนบอกแนวตั้งถ้าสังเกตได้ดีเหรียญหาย เอา คนที่ผ่านมาแล้วเอาหรอ เอาแปลว่าพี่พรสิบ่ได้เฮ็ดแนวนอนติบัดนี้ มันหายอยู่บอกว่าแม่นเขาอ่านไปเก็บไว้หลังบ้านให้ตี พี่พรมาว่ามันอยู่หลังบ้านนะเพิ่นเก็บไปไว้หลังบ้านนะ นะคะอ่าพี่ชื่ออะไรอยู่จังหวัด พี่อยู่จังหวัดอะไรชื่ออะไรพระสัน อ๋อพี่ชื่อพรนะคะพี่ชื่อพรนะคะ ชื่อพรนะคะอยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะอยู่จังหวัดขอนแก่นเหนือน้องโซดา นะคะน้องยาก็บอกว่า คนที่เก็บชั่วโมงชั่วโมงหาย เออของของพี่พรก็ก็หายของพี่พรก็หายเยอะอยู่นะคะหายพอเป็นหมื่นแล้วก็หายไปอีกค่ะ พี่พรว่าเขาเก็บไว้หลังบ้านในน้องยาอืม โอ้ย จากประสานพี่ละไมว่ากดกดให้ทุกครั้งที่เข้ามาจ้าขอบคุณพี่หนิงนะคะพี่หนิงเห็นเขาพูดกันน้องยาก็ว่าหนูไม่ได้ขึ้นไลน์เนาะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าว่าสั่นแมนบออืมพี่พรก็ พี่พรก็ขึ้น ขึ้นไปแบบเพื่อแบบ ให้ยอดให้ยอดมันขึ้นแม่น้องยา ถ้าเฮาบ่ขึ้นเลยลงคลิปมื้อนี้มื้อมื้อนี้ลงอัน รีวิวติ